ไงตะกี้บอกแล้วสูตรใหม่เป็นไงลดลง
ด่วนนี่คือเรื่องสำคัญที่คนทำประกันสังคมทุกคนต้องรู้ เงินบำนาญหลังเกษียณของคุณอาจกำลังลดลง ตอนนี้รัฐบาลกำลังเปิดให้แสดงความคิดเห็น เรื่องแก้กฎหมายประกันสังคม ซึ่งสูตรคำนวณใหม่ อาจทำให้เงินที่เราจะได้รับตอนแก่น้อยลงกว่าเดิม แต่เราสามารถคัดค้านได้เข้าไปที่เว็บไซต์ law dot go dot th แล้วตอบแบบสอบถามในข้อที่เกี่ยวกับสูตรบำนาญใหม่ให้เลือกตอบว่าไม่เห็นด้วยทั้งหมดเลยครับ
ตอบไม่เห็นด้วยให้หมดเลย ง่ายๆสิบนะจะคว่ำมันเราต้องตอบไม่เห็นด้วยทั้ง
และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดในช่องแสดงความคิดเห็นให้พิมพ์คำว่า grandfathering เพื่อเรียกร้องให้ผู้ประกันตนคนเดิมได้ใช้สิทธิตามกฎหมายเก่าครับ กดยืนยันตัวตนแล้วส่งความเห็น เรียบร้อย เราได้ส่งเสียงของเราเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแล้ว อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบ ตอนนี้ยังมีเวลารีบเข้าไปแสดงความคิดเห็น แล้วช่วยแชร์คลิปนี้บอกต่อเพื่อนๆ และครอบครัวด่วนเลยครับ